สวัสดีนะคะท่านผู้ปกครองนักเรียนทุกคนทุกท่านนะคะ ก็มาเจอกับครูเอเหมือนเดิมนะคะครูอะไรคะเทวิญ บรรลือศักดิ์นะคะ นักเรียนจำชื่อครูให้ได้ด้วย นี่คือชื่อจริงของครูนะคะ เรายังเรียนรู้เกี่ยวกับสีสันสดใสอยู่นะคะ มีอะไรบ้างคะประเภทของสีนะคะ วันนี้คือเรื่องประเภทของสี ประเภทของสีก็มี2ประเภทคือสีที่เกิดจากธรรมชาติ 2สีที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้น สีที่เกิดจากธรรมชาติครูสอนไปบ้างแล้วนะคะ สีที่เกิดจากธรรมชาตินั้นมีอะไรบ้าง ท้องฟ้า ท้องฟ้าสีอะไรลูก สีฟ้า blue สีฟ้านะคะ สีที่เกิดจากดอกไม้ เช่นเมื่อวานครูสอนไปแล้วเข้ามาศูนย์ดอกไม้มากมายเลยใช่ไหมคะ สีที่เกิดจากพืชผักผลไม้ ผักก็มีอะไรบ้างที่ให้สี แครอทนะคะ แครอทสีอะไรลูก สี ส้มตอบครูหน่อยเนอะสีส้มนะคะ อะไรคะ orange orange สีส้ม เกิดจากผัก เกิดจากผลไม้ แล้วผลไม้นักเรียนนึกไหมนึกออกไหมคะ แตงโมสีอะไรคะ สี แดง สีแดงอะไรลูก red สี แดงสตรอเบอรี่สี แดง สีส้มมีสองสีเลยก็คือ red สี แดง orange สีส้ม ผลไม้กล้วยนะคะกล้วยดิบกล้วยดิบสี เขียวนะคะgreen สีเขียว สีเหลืองก็คือ กล้วยสุก yellow เราก็เรียนรู้เกี่ยวกับสีและสีที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น อาคารหลังนี้ เห็นไหมคะ ข้างหลังครู สีอะไรเอ่ย สีฟ้า สีที่มนุษย์สร้างขึ้นก็คือ สีโปสเตอร์หรือสีทาบ้าน สีเทียน สีน้ำ นั่นคือสีที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ สีทาบ้านอย่างข้างหลังครูนี้สีฟ้า อะไรเอ่ย blue blue นักเรียนต้องเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยนะคะ คุณครูก็ขอฝากไว้ ตอนนี้ในหมู่บ้านเรามีผู้ติดเชื้อนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังตัวใส่แมสทุกวันเลยนะคะ ใส่แมสด้วยล้างมือบ่อยๆ อยู่ห่างๆนะคะคุณครู ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ